ชาวเน็ตจับพิรุธเจนนี่และยิวมีข่าวดีเรื่องเบบีแล้วหรือเปล่านะ สงสัยข่าวดีต้องมาแน่แล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ทุกคนลุ้นตัวโก่งกันเลยทีเดียว กับเรื่องทายาทคนที่สองระหว่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตนะคะ กับยิวฉัตรมงคล ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ไลฟ์สดขายของด้วยกัน แต่มีบางช่วงบางตอนที่ทั้งคู่นั้นมีพิรุธหนักมาก เหมือนจะบอกอะไรแต่ก็ไม่บอกดีกว่า งานนี้ทำให้ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายและทายว่าหรือว่าอยากจะบอกเรื่องเบบีอีกคน อาทิรอครบ3 เดือนก่อน เดี๋ยวแม่ประกาศแน่ๆ มีพิรุธฮ่าฮ่าและก็มีบางคนบอกว่า แบบนี้ต้องมีน้องแน่ๆเลยดูชุดที่ใส่สิ อยากจะบอกแต่ก็ต้องเก็บไว้ก่อน มีน้องแน่ๆเลย และบางคนก็บอกว่าท้องแน่เพราะเขาอยากมีมากน้องของยูจินมาแน่ๆเป็นต้นค่ะ โอ้โหลุ้นกันทายกันสักขนาดนี้ อย่างไรก็ตามเราก็คงต้องรอติดตามกันนะคะ และก็รอทั้งสองคนออกมาพูดกันดีกว่านะคะว่ามีจริงหรือเปล่านะคะ ที่ทำพิรุธมาทั้งหมดทั้งมวล ที่ทำให้ชาวเน็ตต่างสงสัยกันนั้นคืออะไรกันแน่นะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของดาราที่ท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะ อย่างไรถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ